เกิดอะไรขึ้น เรตติ้งหมากโบใต้เงาตะวันได้แค่1กว่าๆผิดคาดกันทั้งช่องเมื่อเรตติ้ง EP ล่าสุดของละครความหวังสถานีอย่างใต้เงาตะวันที่นำแสดงโดยหมากปริญและโบเมลดาพระนางระดับตัวท็อปของช่องกลับออกมาต่ำจนหลุดเลข2เหลือเพียงแค่ 1.9 เท่านั้นเล่นเอาชาวเน็ตถามไถ่หาสาเหตุกันใหญ่โดยตัวอย่างคอมเมนต์ก็เช่นสาเหตุไม่ปังบทบวกตัดต่อใครนอนไม่หลับแนะนำให้ดูเรื่องนี้เดินเรื่องเหนื่อยมีแต่น้ำไม่มีเนื้อ costume ก็ไม่สวยดูเฉยๆบทอาจจะยังไม่เข้มข้นพอเป็นแนวดูเพลินๆกระแสหมอหลวงกลบด้วยแต่ภาพรวมก็ไม่แย่นะแค่มันเรื่อยๆปัญหาละครช่อง3ตอนนี้ติดว่าผู้จัดไม่รู้ช่องจะปรับเวลาละครทำให้เวลาวางจำนวนตอนมันผิดเพี้ยนไปมันเลยเหมือนเนื้อเรื่องไม่เดินฟังดูตอนที่10เหมือนเยอะแต่จริงๆแบบเก่าน่าจะเพิ่งตอนที่7นิดๆเดินเรื่องเอื่อยๆไปหน่อยปรับจากนิยายพอสมควรแต่ก็ยังไม่ทิ้งแก่นของนิยายแต่นิยายสนุกกว่าปูความสัมพันธ์พระนางไม่แข็งพอฉากเลิฟซีนเลยไม่อินเท่าไหร่ที่บ้านดูย้อนหลังตอนแรกสนุกดีพระเอกนางเอกน่ารักแต่ตอนหลังๆคือบทชวนง่วงมากสนุกไม่สุดตอนแรกดูชื่อคนเขียนบทดลยาน่าจะเขียนสนุกปมในเรื่องต่างๆมันยังไม่ตื่นเต้นพอ